มาดูการ หมักดิน ให้ดิน มีธาตุอาหาร เช่น ไนโตรเจนฟอสฟอรัส ซึ่งจำเป็นต่อพืชนี่ครับ การหมักง่ายๆ คือนำ หญ้าที่ถากถาง ออกมาจาก พื้นที่แปลงปลูก ทำให้ดินที่เราเคยปรุงไว้จะร่วนซุย นี่ฝนตกลงมาครับ ดินจะร่วนไม่แข็ง ดินแถวนี้เคยแข็ง เราหมักง่ายๆเราถาง เอามากบกับดินในแปลงข้างๆ เขาก็จะเน่าเปื่อย และ ต่อมา ก็จะมี สารอาหารที่ดี ดินก็ร่วน ทำให้ ดินไม่แน่น และมีธาตุไนโตรเจน ที่สูง รวมทั้งฟอสฟอรัส ที่ช่วยสร้าง ต้นสร้างดอก ให้พืช ออกผลผลิตได้ดีไม่หลุดร่วง สังเกตครับผม ถางมากบ โคนต้นมะละกอต้นนี้ ออกดอกดีใบเขียวเข้มครับ สังเกตครับ มะละกอที่เราทำสาวไว้ นี่ครับ ได้ตัดทำสาวไว้ ใบจะเขียวเข้มมาก และแตก กิ่งออกมาหลายกิ่งพร้อมทั้งมีดอก พร้อมจะให้ผล ในเวลาต่อมา ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ในการทำให้ดินมีธาตุอาหาร และร่วนซุย เป็นธรรมชาติของพืช ที่เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย แต่เราทำปุ๋ยให้มี ในแปลง ง่ายๆด้วย การนำเศษ ใบไม้ หญ้า สดหญ้าแห้ง มากบไว้มาหมักไว้ในสวน ถ้าฝนไม่ตก เราก็ รดน้ำทุก ทุกๆวัน เขาก็จะย่อยสลาย และที่สำคัญดินร่วนเพราะว่า จะเป็นแหล่ง ที่จุลินทรีย์ที่มีในดิน จุลินทรีย์จะมีทุกที่ครับ ถ้าเราไม่ใช้สารเคมี เขาก็จะเกิดขึ้นเอง และจะทำให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น จุลินทรีย์ก็มีประโยชน์ ช่วยทำลายเชื้อโรคที่ไม่ดีในดิน เพราะว่าจุลินทรีย์ ที่ว่าเป็นตัวดี จะช่วยเร่งสร้างรากให้พืชหาอาหารได้ดี และต้นจะงาม แตกยอดแตกใบ และมีดอกมีผลแบบมะละกอต้นนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ แค่เราเอามากองทั่วไปแบบนี้ ผมก็จะกองไว้รอบๆครับ ไม่ได้นำออกไป แต่หญ้าก็จะขึ้นมาใหม่บ้าง เราก็ต้องคอยถางครับ เพราะว่าต่อหญ้าพวกนี้ถ้าเรากบดินไม่มิด อันนี้ยังกบดินไม่มิดครับ แค่เพิ่งถากมา แต่ก็จะเริ่มเน่าเปื่อยดีขึ้นนี่ครับใบเขียว ก็ง่ายๆครับ ในแปลงนี้เราก็จะนำพืชผักมาปลูกต่อไป เพราะดินดีแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เอามากบมะละกอต้นนี้ก็ออกลูกแล้วครับ เราก็จะนำมากบข้างๆต้นเรื่อยไป <coughs> เพื่อให้ต้นมะละกอได้นำธาตุอาหารมาใช้ใบมะละกอพวกนี้อย่าเอาไว้นะครับ แก่ๆอาจจะพาเป็นเชื้อราได้ นี่ครับก็ออกดอกมาแล้วสำหรับต้นมะละกอที่เราทำสาว นี่ครับเราตัดแต่งตอนเล็กครับ ตัดตัดต้นเขาเราก็เลยแตกยอดมาสองสามยอด แล้วก็ออกดอก ปุ๋ยไม่เคยใส่ครับ แต่ว่า พืชก็จะออกผลผลิตให้เรา ได้เก็บกินได้ตลอด วันนี้ก็ หลายเดือนแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ การนำเศษวัชพืช โดยการ ถางหญ้ามาเป็นปุ๋ย เพื่อเอามากบข้างๆ รอบๆต้นไม้ เราก็จะได้ ผลผลิต ให้กินโดยไม่ต้องซื้อปุ๋ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ